สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนมาเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาทำนมหมูนึ่งข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของเราเลยนะคะ นึ่งข้าวคั่วก็ต้องมีข้าวคั่วนะคะเพื่อน มีข้าวคั่ว หอมสับ กระเทียมสับ ตะไคร้โขลกละเอียดนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส พริกขั่วหยาบๆนะคะ พริกป่นหยาบๆ น้ำตาล น้ำมะขามนะคะ แล้วก็นี่เลย นมหมูของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก่อนเราจะนึ่งเราก็ต้องมาทำการหมักมันก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยค่ะ แล้วก็เทน้ำมะขามเปียกลงไปเลย ใส่น้ำมะขามเปียกไปเลย ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมสับใส่ลงไปเลย หอมสับนะคะเพื่อน ตะไคร้ใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรสใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้ แล้วแต่สะดวก แล้วเราก็มาทำการคลุกเคล้าเลยนะคะเพื่อน นมหมูนะคะเพื่อนไม่ใช่นมหนูนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด คลุกไปเลย เมนูนี้สำหรับที่แบบเบื่อที่ย่างๆแล้วก็เอามานึ่งเลยนะคะเพื่อน แล้วก็คลุกเคล้าเข้าไป นมหมูนี่มันก็จะแบบหนึบๆเนาะเวลาเราเคี้ยวเนาะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย ก็จะหมักไว้เลยเนี่ย บ้านเราก็จะชอบทำอย่างเงี้ยค่ะ นึ่งๆนะส่วนใหญ่ก็จะนึ่งก็จะไม่ค่อยได้ทอดเท่าไหร่เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกลงไปเลยเพื่อนๆพริกไปเลยนี่ ใส่ไปเลย สำหรับน้ำมะขามนะคะ ที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็เพื่อที่จะให้นมของเรานี่นุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็ หนึบหนับนะเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับไปเลยเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะเพื่อน เราก็ใส่ของเราไปเลย นะคะแล้วเราก็จะทิ้งไว้สัก15นาที ในระหว่างที่รอนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งน้ำรอเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปทำ ตอนต่อไปกันเลย หลังจาก15นาทีผ่านไปนะคะ น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดพอดีนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ข่าไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ทางถุงเข้าไปเลย ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะเพื่อน นี่ ก็นมของเราที่หมักไว้ก็ใส่ไปเลย หมักไว้เยอะเลยค่ะเพื่อนแต่ว่า ดูแล้วก็จะเยอะไป เมนู นมหมูนึ่งของเรานี่ก็เพราะว่า เกิดจากวันนั้นเตาย่างเสียก็เลยนึ่งเอา ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่เลย ประมาณนี้ก็พอแล้ว แล้วก็จะทำการนึ่งปิดฝาก่อน ก็จะนึ่งไว้สัก20นาทีนะคะเพื่อน เดี๋ยวพอครบ20นาทีเรามาดูกันนะคะ หลังจาก20นาทีผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดู นมหมูนึ่ง ข้าวคั่วของเรานะคะเพื่อน หอมมากเลยนะคะเปิดมา ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเราก็จะโรยใบมะกรูดลงไปหน่อย เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้สักนิดนึง ปิดไว้อีกสัก5นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะคะเพื่อน หลังจาก5นาทีผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะตักใส่จานเลยนะคะน่าทานมากหอมเลยเพื่อน เพื่อนๆลองทำดูนะคะทำง่ายๆค่ะไม่ได้ยุ่งยากเลย ง่ายๆอร่อยสไตล์เรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานกันเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่จานกันเลยนะคะเพื่อน นี่ใส่เลยชิ้นใหญ่ๆ จะจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าน้ำที่เรานึ่งไว้นี่มันก็ อร่อยแล้วนะคะ นี่เลย จะตัก น้ำราดไปสักหน่อยนึง ข้าวคั่วของเรานี่หอมมากเลยนะ ฉ่ำๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วนมหมูนึ่งข้าวคั่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนหอมมากเลยน่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวเราก็จะชิมเลยนะ อุ้ย เอาชิ้นนี้แหละเล็กสุดแล้ว จิ้มน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ หรือว่าไม่จิ้มก็อร่อยแล้วนะคะ ตามที่ออกมาจากนมหมูของเราเนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะจิ้มเลย กรุบกรอบอะค่ะเพื่อนๆมันเหนียวนะกำลังดีมันเด้งสู้ฟันมากเลย เราจะแนมกับแตงกวาก็ได้ ถ้าเพื่อนๆเบื่อการย่าง ก็มานึ่งก็ได้นะคะเพื่อนมานึ่งแบบเราเนี่ยค่ะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไร แต่ก็อร่อยมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องวินนี่ ไดอารี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ